ขยายความ Extra Series วันนี้นะครับ มีถึง หก รุ่นด้วยกันนะครับ มีความเป็นที่สุดของการปกป้องนะครับ มีความหนาสูงสุดถึง เก้าจุดห้า มิล ตอนนี้รับประกันไปถึงประมาณเกือบ สิบ ปีเลยนะครับ อันที่สองคือมันคุ้มค่ากับราคาครับ ขนาดที่มันหายากและแพงคือความหนาที่ แปดจุดห้า มิล ผมคิดว่าแบรนด์ที่เป็นชั้นนำของโลกเขาก็พยายามทำกันออกมานะครับ ไม่บางเกินไปไม่หนามากเกินไป ซึ่งอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์รถหรูแบรนด์รถที่ใช้งานหนักๆหรืออะไรก็ตาม สามารถที่ใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับ มันสามารถที่จะตอบโจทย์สำหรับรถที่ใช้งานไม่นานนะคนที่เปลี่ยนรถบ่อยสามปีห้าปีนั้นก็มี รุ่นที่สามารถที่จะใช้ได้นะครับใน หก รุ่นนี้เลยนะครับปกป้องได้ครบฟังก์ชันครบถ้วนเหมือนกันทุกประการนะพวกที่เบื่อรถง่ายนะเปลี่ยนรถบ่อยๆหรือว่ารถไฟฟ้านี่ท่านอาจจะใช้ประมาณสักสามปีท่านอาจจะไม่ได้เก็บเหมือนรถน้ำมันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากังวลเรื่องแบตเตอรี่ค่าใช้จ่ายในการดูแล รับรองเลยว่ารถ อี วี นั้นจะมีรุ่นใหม่ๆให้ท่านได้มายั่วยวนที่ท่านต้องซื้อเพราะฉะนั้นการจะขายรถนั้นอายุใช้งานของรถ อี วี อาจจะอยู่ที่ สาม ปี ห้า ปี ท่านก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ฟิล์มที่ที่รับประกันยาวนาน เราก็มีให้เลือกใช้ Extra Series เป็นรุ่น สาม รุ่น สี่ นะครับจะเป็นรุ่นที่เหมาะสมกับที่ใช้รถไม่ยาวนานมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายโหดสายลุยใช้ได้หมดเลยครับ